ไทยทั้งนั้นเลยที่ผม
โอ้เสียงมันรบกวนว่ะพี่ไม่ได้ยิน
คือแถวบ้านที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นหมู่บ้านคนไทยทั้งนั้นเลยอะ
ใช่
แล้วกูจะเปิดพอซอยังไงวะไอ้เหี้ยกูก็มีขนมสี่ห่อเนี่ย แล้วกลางวันกูอยู่ได้เหรอ
อ้าวพี่ก็อยู่ส่วนพี่ไง
ไอ้เหี้ยว่าขนมห่อ5 บาทมีสี่ห่อเหี้ยเปิดพอซอตี 3พรุ่งนี้กูอยู่ได้เหรอ ปกติมันกินของหวานใช่ปะของหวานแล้วไม่ก็ข้าวอะ
นี่ผม
ข้าว มีนี่หว่า
นี่ผมเซ็งมากเลยปสปีนี้เนี่ย
โอ้ยผมนี่จัดเลยอะปวดหัวมากไม่รู้ว่าเอาไง
เพราะว่าปกติทุกปีเนี่ยกลางคืนเนี่ย ผมจะไปอยู่ตามร้านอาหารแบบเนี้ยกลางคืนนะ เออทุกๆปีที่ผมจะไปอยู่แบบรวมตัวกันอย่างเงี้ยแต่ปีนี้มันไม่ได้แล้วแบบนั้นเซ็งชิบหายเลย
โควิดมันโควิดไงพี่
ใช่
ทุกปีผมนี่อยู่กับ อีกบ้านหนึ่งในบ้านอิสลามเลยเพราะว่ามันหากินง่ายของอิสลามเยอะ แล้วก็หมู่บ้าน่
ใช
ที่วัดเดี๋ยวมันก็หมดแล้วมันก็โควิดอ่ะ ช่วงนี้มันเหลือ13 คนแล้ววันเนี้ย
อื
เริ่มลดแล้ว
มหมดโควิดโคม่า
โอเค
เรียนนะเว้ยไอ้เหี้ยมอซอน
พี่ทานครับ
ครับผม
โอ้ทำไมเสียงเบาวะทำไมเสียงเบาวะ
เสียงเบาเหรอ
เพิ่มเสียงหน่อยพี่นัทเพิ่มเสียงหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล test test 1 2 3
โอ้เบาจัด
เบาอีกเหรอ
เบามาก
เฮ้ยเฮียวันนี้ฝนตกหนักอ่ะเฮียมากเลย
เดี๋ยวเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงไมค์
กูปอสอบมันจะสะอาดว่าวันนี้กูจะได้อะไรนี่ กูคิดอยู่เนี่ย จริง ปอสอบไม่ได้อะไรกูไม่เอาดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล ดังขึ้นไหม
ไอ้วังละหมาดเตาไว้ป่ะซีซั่นไอ้ซันที่แล้วปีที่แล้วอ่ะ
ใครได้ยินไหม
ซีซั่นที่แล้วกูหนักแล้วไอ้เหี้ย
มีใครได้ยินไหม
ไม่ปีที่แล้ววังละหมาดเตาไว้ไหมปอสอบอ่ะ
ละหมาดละหมาด
มีใครได้ยินไหมครับ
ในปีนี้ไม่ได้อะต้องละหมาดที่บ้านนะจบจ้ะ
ใช่ บอกแล้วปีนี้มันเป็นปีที่ซวยที่สุดแล้ว
ไม่ใช่ซวยดิเป็นปีที่แย่มาก
โอ้ ทำ ปี
มันโคตร
ปีก่อนนี้
โดด
มัน ฮะ
หน้าเราเลย
อ๋อ
มันปีนี้โคตรซึ้งน้ำตาบอกเลยกูอยากจะร้องไห้เนี่ย
โดดฝั่งซ้าย
มันอยู่บนหัวเราเหรอ เอ๊ะมันถอยวะ
มันภายในวะ
มันไปบาร์ มันกระจอก
มันกลัวเราครับท่านผู้ชม่
ใช ก็เรามากับ นักสตรีมอ่ะ
เออ
มากับอาจารย์
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล test
พี่ทานเสียงเบาเสียงเบา
ไม่ได้ยินอีกเหรอ เสียงกูเบาหรือเสียงพวกมึงดัง
เออไอวอลหาย ผมไม่ให้
ไอ้นนท์
ผมไม่ให้ ถือว่าพี่ขโมยไอวอล
ให้ตาย
เนี่ยไม่
เฮ้ยไอวอล
อยากเล่น XM8 มากเลยแต่ว่าไม่มี skin
มาป่ะล่ะพี่ มาเหรอ
จะได้แปดหรอ
มีปืนให้แลกไหมพี่
กูไม่ กูบอกว่ากูอยากเล่น XM8 แต่ว่ามันไม่มี skin
อ๋อ
เข้าใจปะน้อง
เข้าใจ
โอ้ยฝนตกเยี่ยมแมลงเยอะชิบหาย
ไอ้นนท์ นนท์ สาวๆที่โรงเรียนสวยๆไหม
แฮะแน่ แน่ เอาอีกแล้ว
เอ้ยคนจริงเว้ย
พี่วันหม้อเก่ง
ไป
ใช่
อย่านะเว้ย
ใช่
เป็นคนอย่างนี้
ใช่ไหมพี่ซัน
ได้ได้ แม่แก่ไม่เว้นนะไม่ใช่เด็กยังไม่เว้น
อืม คนแก่ไม่เว้นเลย
อ่า คือแบบล้มทั้งยืนเลยคนแก่มันทำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
ทำไมมันสนุกอย่างนี้เนี่ย
เอเคมันก็ drop เยอะจังวะกูก็ไม่ชอบเล่นดิ
เฮ้ยไอ้วอลอีกแล้ว ผมมีไอ้วอลสามลูกอะ เมาได้นะพี่
โอ้ยเสียงอะไรครับเนี่ย
รถโคตรแรง
เสียงใครแวนวะ
เฮ้ยไอ้วอลสี่ลูกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เมาไอ้วอลกับผมได้นะ พี่บ้านเอาไอ้วอลเปล่า
มีสองแล้ว
อ๋อผมมีสี่เมาได้
เกาะสามโดนนะมั้ย
ผมมีเกาะสามแล้ว ผมเกาะสามแล้ว
เยี่ยม
ไปบอลห้าลูกแล้ว
เฮ้ย ใครวะ
อืมอืม ไหนวะ
เดี๋ยวนะกูได้ยินนะเสียงอะ
เสียงของพิธานสะท้อนหรือเปล่า
ที่ทำมันหยุดเดิน
พี่ธานทำไมเงียบจังวะ
ตั้ง stream อยู่
เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนมันหยุดวิ่งอะพักเดียว หายแล้วเนี่ย
เอ้พี่ธานเงียบนี้ไม่สนุกเลย
เออ
พี่วันมาไอ้บอลมาผมมีห้าลูกแล้ว
กูจะรู้ได้ไงว่ามัน stream หรือยังไม่ stream เนี่ยฮะ
มามาพี่มา
พี่แชร์หน้าเฟซตัวเองว่าล่ะ ไม่ได้แชร์เหรอ
พี่วันมาไอ้บอล
แป๊บนึงนะ
ได้ยินไหม
กำลังเข้าไปที่หน้า
โอ้เสียงไมค์เบามาก
พี่เมย์
ได้ยินได้ยินไหม
ไอ้ว่าผมมี8 ลูกเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
แต่ผมด้วยแปดลูก
พี่ไม่แชร์หน้าเฟซตัวเองบ้างอ่ะ
มันแชร์ไงวะ
เออคนมันจะได้ดูเหมือนกันนะฮัลโหลไม่เข้าใจหรอ
เอ้า
เอ่อ
ระเบิดหายไปไหนวะ
มีใครได้ยินเสียงมันไหมเสียงโคตรเบาเลย
อืม
มีคนมา
ไม่ได้มีแล้วเบาเสียอะไรนักหนา
แป๊บนึงนะ มีคนอยู่กับตู กูก็มัวแต่ดู stream
เฮ้ยนนข้างหน้ามีตัววิ่ง
ใครตรงไหนตรงพี่เหรอ
มันไปบ้านแตกอะบ้านมันไปกำลังจะไป
ลงมา
นี่
เศร้าเราพัง
ดาว
โอ้ย ผิดตัววะน่ะ
อืม
บ้านโดนเสียงดังจังวะฮัลโหล
ของผมอะ แต่ผมปิดให้
โอเค
เย้ไอ้ดนมันเด็กดีไอ้ดนมันเชื่อฟัง
ไม่ผมจะพี่ธานี
ว่าไง
ได้ยินได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยิน
ทำไมพี่ไม่แชร์หน้าเฟซตัวเองบ้างวะ
เสียง แป๊บหนึ่งหาตัวแชร์อยู่เนี่ย
ถามตั้งนานแล้วเนี่ย
หาปุ่มแชร์ไม่เจอไหม มีคนวิ่งอยู่กับกูเนี่ย
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไป
น่าจะเป็นตีนี้แหละ
ไอ้วัวกูมี9 ลูกเนี่ย
ขอหน่อยได้ไหมไอ้วอ
เอาดิ
พี่ทำถึงก่อนเลย มันมีสามเอง
มีเก้า
นี่มันอยู่ล่างพี่มันอยู่ล่าง
ไม่อยู่บนอยู่บนอยู่กูตัวหนึ่ง
นี่ผมเห็นอยู่ล่างเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อไปแล้ว
ก็ใช่ไง
พี่มันขับรถตัวนึง
เดี๋ยวไปช่วยพี่ทันยิงไปตุ๋ยได้ใช่ไหมพี่
จะดาวแล้ว เจ็บหนักมาก ดาว
โอดาว พี่ทำไมไม่หลบอ่ะหนีทำไม
หนีสิโดนกูยิงซะขนาดนั้น เดี๋ยวกูไป stream อยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมวันนี้เฟซมันรวนๆวะ
อะไรทำไมพี่ stream มันไม่แจ้งเตือนวะมึงไม่ได้แชร์ด้วยวะ
เอองง ไม่รู้ว่ามัน
ว่า
สรุปมัน stream อยู่หรือเปล่าเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
มึงไม่ได้แชร์ไงพี่
ไม่ปกติมันต้องแจ้งไหมเหรอ
เดี๋ยวกูไปเอาผ้าห่มเม็ดนึงให้สัตว์ไม่ไหวไอ้เหี้ย นอนหน้าบ้านแม่งยุงแม่งเป็นยุงว่าแมลงอะไรไม่รู้อะคันชิบหาย
ใครเอา scope สี่ไหม
ได้ยินเสียงรถนะ มันขับรถในน้ำเหรอ
ใครเอา scope สี่ไหม
ใช่
กูลืมใส่สายอะไรเปล่าวะ
อ้าวร่วงไปดิ
มันรู้สึกแปลกๆวะ
แตกไปดีเลย
มี M8 ไหม
ใครเอา scope สี่อะไรไหม ไม่เอา
ได้แล้วได้แล้ว จะได้ N8 อ่ะหายหน่อย
เออ ตึ๊บ เดี๋ยว
แชร์ไปทั่วเลยก็ได้พี่คนมันจะได้เข้ามาดูอะ
แป๊บหนึ่ง <laughs> กูเล่นอยู่แล้วก็เปิด stream ด้วยแป๊บหนึ่ง
มึงแชร์แบบแชร์ที่เดียวอ่ะคนมันจะดูยังไงวะ
<laughs> เออ ยังไงวะ
ใครยิงฮิววะ
คนยิงกูอยู่
ไม่ปั๊มยาวะ
กูหา stream ตัวเองไม่เจอไหม
พี่เข้าอีกเฟซหนึ่งแล้วก็ ไปดูเฟซพี่ดิว่ามัน
เออเข้าไปดู
เออไม่กำลังเข้าอยู่เหมือนกัน
ได้
โอ้ยมีคนเหรอเนี่ยโอ้ย เหี้ยไม่เป็นอันเล่นเลย
ขอโทษครับ ผมคือวีรบุรุษนัดสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
เผยแพร่เพจคืออะไรวะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่ารักเขาเรียกว่าวีรบุรุษนัดสุดท้าย
<laughs> มึงไปเอาคำพูดเพื่อนกูมาอีกอะ
อย่านะเว้ย
มาคอมกูเองไม่รู้ เฮ้ย AW จัดแล้วเกมเนี้ย
ได้แล้วทีนี้
เหี้ยไอโวเยอะจัด
ไอ้วัว10 ลูกอ่ะ
14 ลูกอะ
ตีไอ้วัวกี่ลูกวะ20 กว่าลูก
มัน stream อยู่ในไหนวะ
เขาไม่ได้เรียกว่ารักเขาเรียกว่าวีรบุรุษนัดสุดท้าย
สี่อย่างเยอะ
อืม
จะครบสี่เยอะจัด ไอวอล11 ลูก
ชอบ ไอ้วัว11 ลูกเหมือนกัน
ของผม11
10 14ครับ
11
ไม่เอาแล้ววะเอาไปเลย
โอ้โหตีเรานี่แบบไอโอเยอะสุดแล้ว
ตีเราไอ้วัว30 ลูกอ่ะ
อืม
เอ้ย
คอยดูเดี๋ยวเขาใช้ไม่หมดนะก็ที่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
ใครยิงกูเนี่ย มีคนยิงอยู่ข้างหลังโอ้ยก็จะแชร์ stream อยู่แม่ จะยิงทำไมเนี่ย
ไม่วุ่นวายจริงเลย
ไม่เมื่อวานไปกดผิดไปกดลบเพจออก
น่าสงสาร เรียบร้อย
มันไปเข้าวงแล้วมั้ง
พี่มึงจะอยู่นอกวงเหรอ
ไม่กูกำลังวิ่งเข้าไปอยู่นี่ไงดอกแดกดอกแดก
เดี๋ยวกูไปใส่ขายาวไปหนึ่งจบเกมนี้ กูเริ่มไม่ไหวแล้ว ใส่ขาสั้นแม่งก็สบายใส่ขายาวมันร้อนอีอ้วนคอจริง
พี่ไปหลบในตู้เย็นเถอะ
ต้องเล่นหน้าบ้านนะเล่นในบ้านก็ไม่ได้ พ่อแม่กูนอน
พี่ก็ใส่หูฟัง
โอ้ยมันอะไรเยอะแยะไป
มัน
หมายเวลา
หมดเลยเนี่ย
รบกวนอะไร
พูด
อ๋อก็พูดเบาๆเลยครับ
มันเวลาพูดมันดัง โอ้โห เอาไหมกูไม่ต้องพูดทั้งเกมกูก็เล่นได้
ไม่ได้นะผมเล่นไม่ได้นะ
กูต้องมาเล่นโซโล่ถ้าพูดคนเดียวนั่งเงียบ
แมวถึงเวลา <laughs> เป็นการเล่นแรงที่กูเดินแบบเดินมั่วมาก
เฮ้ยไอ้เจ็ดเก้าอ่ะ
เอ้ย หา stream ไม่เจอด้วยนี่
คิดผิดแล้วที่คุณทิ้งไอ้เจ็ดเก้าเนี่ย
ตั้งค่า
มันบอกว่าปืนลูกระเบิดไอ้เจ็ดเก้านับไหม
stream ไปใช้ตกลง เริ่ม stream ปึ๊บปึ๊บ
คุยกับใครเนี่ย
มันไปอยู่ไหนหมด
ถ่ายทอดสด
เราแยกกันอยู่ไหมไปอยู่ฝั่งนู้นสองฝั่งนู้นสอง
เดี๋ยวจบเกมนี้กูไปเอาขาใส่ไปด้วยไม่ไหว
เดี๋ยวผม พี่บ้านพี่ฝั่งนู้น พี่บิวฝั่งนู้นครับผม
เออเดี๋ยวกูจะวิ่งไปโดนเลสโซนตาย
ไปพี่ไป
โอ้ยมันไม่ยอม
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้
stream แหม
ต้องไป79
โอ้ย มีปัญหา มันเป็นไรวะ กูกดอะไรผิดเนี่ย
โอ้ยไอวอ14ลูกเว้ย กระสุน AW 70นัดเกมนี้ของจริงว่ะ พิธานไอวอไม่มี14คนไม่อยู่ไหนวะเหลือแค่นี้แล้ว ได้คิวเดียวแล้ว
ทำไมมันไม่ยอม stream อะ tag เกมอ๋อมันให้ tag เกมอ๋อโอเคโอเค ขอโทษ
โอเคนี่ขอเวลาแป๊บนึงกูไปเอาขายาวใส่
เออจบเพลงนี้ขอเวลาแป๊บนึงขอกูขอไปตั้งค่า
กูไม่ไหว
stream แป๊บนึง
เออกูไม่ไหวกับยุงแล้ว
เหี้ย
เหี้ยกัดไม่เลิกกูเกาแบบ
ดูนะ
10ละเกาแล้วกูเหี้ย
เดี๋ยวตอนนะ มันให้ tag เกม
ไหนวะล่ะ
หน้าบ้านเออยิงครับผม ตรงบ้านไม้ บ้านไม้ฝั่งนู้นก็มีพี่
โอเคมันขึ้นไลน์แล้ว
บ้านไม้ดาวแล้วพี่พี่ซัน ดาวสอง มันดาวสองแล้วพี่
โอเค อื้อหือ น่าจะโอเคแล้ว
โดนใครเขาลาดวะ
เฮ้ย เล่นของเคียนฮัลโหล
ใครเขาลาดวะ
ถ้าไปปล่อยอีก
ออกมาเด็
ยิงอยู่ตรงไหน
ชิบหาย กูมีกระทะไอเวน
ยิงอยู่ ยิงกันอยู่ตรงไหน
เย่ ไอบอลไปหมด
ดาวไหม
นั่นโดนลาดไอ้ห่า ข้อหาโดนลาด
อะไรวะ
ที่หนึ่งก็
มั่งลาดผมสองตัวเลย
มาให้แท็กเกมอะ
ไอ้วอ10ลูกบอกแล้วใช้ไม่หมดหรอก
บอกว่าพี่เอาเรื่อง damage ผมดิ ลากขึ้นหัวสองตัว
ดู damage 2,000ได้ไงไม่รู้เนี่ย
เออ
นนท์ ไอ้นนท์ นนท์ ได้ยินกูไหมเนี่ย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวมึงเชิญกูนะกูไปแต่งตัวแป๊บนึง
เคพี่
มาแล้ว ขายาวกูใส่แล้วเนี่ย
รอพี่ วันไปแต่งตัว
โอเค
พี่วันไปแต่งตัวครับผม
กูไม่ไหว โล่งหน่อยใส่
อันนี้น่าจะขึ้นน่าจะขึ้น
พี่ซันพี่ซัน
ว่า
พี่อ้อมกับพี่โอมเขาเลิกคบกันแล้วก็เลิก เขาหาโดนลาด
อ๋อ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 
ที่หนึ่งก็
แป๊บหนึ่ง โอเค เอาใครโทรมา เอาเอ้ย ใครโทรมา ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกดีเดี๋ยวเลิกกูก็ไม่เข้าใจรักกันยังไงก็ไม่รู้
ฮัลโหลครับ
ไม่ทาน
ฮะ
อ๋อกด
แป๊บนึง โอ้ยมันเป็นอะไรที่ปั่นป่วนมาก
พร้อมแล้วกับป้าย
ทำพร้อมแล้วมึงบอกกูด้วยนะ
คืออะไรนี้ตั้งนงตั้งนานทำไมไม่โทรหา
กูจะรอมึง
เออ คีย์ Steam ใช้ไม่ได้ ขอ1 นาที ตึ๊บ
เสร็จยังพี่
1 นาทีใจเย็นๆสิหนู ใจร้อนนะฮะ ชื่อวิดีโอ โอ้ย
กูโคตรเกลียดเลยไอ้แมลงเนี่ยมันเวลาฝนตกมันจะมาเนี่ยแมลงอะไรวะพี่
อืมเหมือนกันแล้วว่าเหมือนกัน
แมง
มันคือตัวอะไรวะ
เนี่ยกัดจนกูแบบเกาขาไม่รู้แมลงอะไรเหมือนคล้ายๆเหมือนยุงอ่ะแต่มันไม่ใช่ยุงอ่ะ
แมงคาม
โคตรเหี้ยเลย
กูแบบคันนี่แปล
ไอ้ที่มันตก ที่มันตกจากฟ้าเหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้ตัวมันจากฟ้ากูว่ามันไม่ใช่แมลงด้วยไอ้เหี้ย
มันคือตัว
มันคือตัวเทวดา
คือตัวอะไรวะผม
ไม่ก็ตัวนางฟ้านี่แหละ
ที่มันเป็นตัวเล็กๆอะ
คืออะไรตัวเทวดา
ที่เป็นตัวเล็กๆอะ
เออใช่ตัวเล็กๆนั่นแหละ
ผมเคยเจออยู่ มันคืออะไรเนี่ยแหละอะไรวะ
มัน
ผมลืม นองน้
อ๋อแล้วเฮียเมื่อกี้ตกจากท้องฟ้านี่แมลงหน้าห้องน้ำเหรอบ้านมึงมีเหรอ
ำใช่พี่ใช่ ใช่แล้วพี่
แมลงหน้าห้องน้
ตกมาจากฟ้าเลยวะ
ำกูว่ามันไม่ใช่ ไงแบบฟ้าประทานตกที่จากเขาลง
Oh my gosh
โอ้ยทำไมมัน ให้วันนี้มันดู
ไอ้วัง
งองแงงงองแงงในชีวิตเธอจังวะ
เพราะว่าพิธานหลับแล้วล่ะ
เอ้ยไม่ได้หลับมึงได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
ไม่เบาอ่ะประธานฮัลโหล
อ่าเจมานะอ่างตัง
โอเค
นี่ สกอร์ของพิธานนี่ตกเยอะมาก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 
ไม่ได้เล่นอะ
ที่จริงมัน6.50นะ
ใช่ ทำไมวะมันเมื่อก่อนมันเล่นธรรมดาเยอะเหรอ
ไม่รู้มันด่าว่ากูไก่
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอสัตว์บัก
มัน stream ทับกันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูคุยโทรศัพท์นิดนึงนะ
โอ้
เสร็จแล้วตักบอกกูด้วย
กู
เกิน
แล้วกูก็มีคนเดียวเนี่ยกูไม่รู้ว่ากู stream อยู่ <laughs> เริ่ม ทำไมวันนี้มันดูช้าๆวะ มันเป็นที่ Facebook หรือมันเป็นท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยี่ว
กูเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม
โอ้เสียงเบามากครับ
เสียงเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เบาโคตรโคตรเบาเลย
เออ
เฮ้ย
ได้ยินไหม
เขาขำกัน ขำกันอย่าง มัน คามามาฝรั่งวะ
ทึบ มันถึง
เดี๋ยว
พี่
เวลา
กูออกปุ๊บเชิญกูมาเลยนะไอ้นนท์
ครับมัน ใครครับ
โอเค
ผมเหรอเคพี่ เฮ้ยเปลี่ยนชุดอย่างเร็วอะ
ฮะ
เปลี่ยนชุดอย่างเร็ว
เฮ้ยมันเป็นแผนมันเป็นสูตร
เปลี่ยนชุดอย่างเร็ว